ไอ
ที่เหมือง
เหมืองมันเหมืองมั้นไม่มันใช้ไม่ได้มั้ง
ไอ้บังมี่
auto เดี๋ยวบัตร auto ฟาร์มเดี๋ยว
ผมเปิดพี่อยู่แป๊บนึง
เหมือง auto ไม่ได้นะต้องขุดเอง
Midnight Midnight เดี๋ยวไปครับ Midnight เดี๋ยวไปผมเพิ่ง
ใช่เหรอ
ไอ้จีน
ใช่ใช่ใช่
มาไม่ถึงไม่ถึงสองอาทิตย์เลย ผมก็บอกอยู่ว่าผมมาพักผ่อนครับคุณจะให้ผมรีบกลับไปกันแบบมัน
ว่าไงพี่
เออไปละ
มัน
ขุดเปื่อยอะบอกเลยโคตรเหนื่อยอะ
มันมันมาเร่งผมมันก็ไม่ได้อะไรครับผมพร้อมผมก็กลับแค่นั้นเอง
ตีมึงมันเหมือนไม่ดีอ่ะไอ้ควย
เห็นถามหลายวันละอันนี้ก็ตอบทีเดียวแล้วกัน ใช่ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น เออถ้าคุณฟังเหตุผลตั้งแต่แรกคุณก็จะไม่น่าจะตั้งคำถามอะไรกันแบบนี้หรอกครับเพราะว่าผมก็พูดเหตุผลชัดเจนว่าเฮ้ยกู นู่นนี่นั่นปุ๊บปุ๊บปั๊บอ่า ประมาณนั้น ไอ้คิดไปเองว่าผมไปทิ้งไปถึงอะไรของมันคิดไปเองทั้งนั้นแหละครับ ถ้าผมทิ้งผมไม่พูดถึงหรอกผมบอกให้ ใช่ไหม
มีแผนจะทำเพลงใหม่ไหมเนี่ยเพื่อน
โห
อะไรเพื่อน
ทำเปล่านี่ก็ทำเพลงเหมือนกันนะ
เออ
เอ้ยทำเปล่าเนี่ยเอาพูดจริงนะเนี่ย
เพลงอะไรเพื่อน
ก็บอกว่าคนในแก๊ง
พี่หมอ
ใช่เองบ้างที่ที่ร้องเพลงเพราะก็บอกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมปกติร้องแนวไหนอะ
ทำเปล่าทำเปล่า ผมส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ อาร์ แอนด์ บี ป๊อป แล้วก็ป๊อปพัง
อ๋อ
เอาจริงทำได้หมดเลยอ่ะ
ลองไปทำแนวนี้ดิ Sex เอ็น บี อะ
สเก็ตเอออันเคยลองทำเอ้ยทำเคยเขียนเนื้อไว้อยู่นะแต่ยังไม่ได้อัดเลยยังเขียนไม่เสร็จ
ดังเลยยังไงก็ดัง เชื่อผม ลองเขียนเนื้อดีๆฮุกดีๆอะจบเลย แค่ฮุกแค่ฮุกฮุกเปลี่ยน
กับ จอ
ต้องการคนที่
ชีวิตอะ
บีทอก
จะพาเปลี่ยนจาก
รู้ป่ะ
กาบาว
เพลงเศร้ากลายเป็นเพลงรัก
เคยเคยเจอฮุกเปลี่ยนชีวิตป่ะ <laughs> ฮุกเปลี่ยนชีวิตอะหลายคนแล้วนะที่ทำแบบ
เนี่ย
จริงจริง
เพื่อนลองไปฟังเพลงเพลง
โห
อย่างเช่นอย่างเช่นอาจารย์โรงแรมห้าดาวอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้เลยดิ
มันนั้นไม่ใช่ฮุกไอสารนัมเบิร์ด
เออ
ดูคนดีดูคนดี
โอ้โห
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะวะ
อันนี้อันนี้ยังถือว่าน้อยนะอันนี้ยังถือว่าน้อยนะ
อันนี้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 คือไม่เหม่อฮะไม่ไม่ไม่ auto ฟาร์มใช่ปะอันเนี้ยเดินเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่ลอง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 เดินไปขุดปะล่ะโคตรเหนื่อย
อือเยี่ยมดูดิ อย่าเพื่อนไม่ฟาร์มเพื่อน
บอกเลย โคตรเหนื่อยเนี่ยเนี่ยลองลองขุดสักห้าอันอ่ะสามอันสี่อันอ่ะลองดูดิ
ไม่ฟาร์มเพื่อน
เจ๊ลองดิเว้ยเจ๊ลองดิเว้ยเจ๊ลองดิเว้ย
โคตรเหนื่อย
เหนื่อยเพื่อนเหนื่อย
ไม่มาไปโพล
โคตรเหนื่อย
เพื่อน
ลองไปโพลดิ มันมันมีขุดเป็นชั่วโมงอะเพื่อนเขาบอกอะ แต่ผมไม่มีบัตรทำงานแล้วผมทำได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งครับไม่ได้ทิ้งรอก่อนรอก่อนนะจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าคุยกันได้แต่ว่าน้ำเสียงผมก็ ก็อารมณ์แบบคือตอนคุณดูคุณอาจจะชอบผมแต่ว่าถ้าคุณเจอผมในเกมอะไรคุณอาจจะไม่ชอบเออมันก็เป็นประมาณนั้น
สามร้อยทีอ่ะ
ได้ทีละอันเหมือนได้ที
โอ้ยสัตว์
บอกเลยว่าเปื่อยอ่ะ
นานนะอันนี้
ออกได้ทีละอันใช่ปะโอ้โหสามร้อยอันนี่เหี้ยปาเป็นชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่แดง โอ้ยเกินประมาณสามสี่ชั่วโมงอ่ะสี่ชั่วโมงได้อ่ะ
เกินอีกเหรอ <laughs>
สามสี่ชั่วโมงอ่ะ
ไม่มี auto ด้วยใช่ไหม
เออแล้วมืออย่างเดียวเลยอ่ะ เปลือยอ่ะ
ส่วนมากแบบเข้ามามีแต่เติมกาชาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนะ
ใช่
ผมบอกตั้งแต่ผมกลับมาโดดเดี่ยวแล้วนะครับว่าผมจะทำอะไรก็
เดี๋ยวคนเติมกาชาเยอะ
เดี๋ยวนี้อาวุธขึ้นง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะ
ทำช่วงนี้ผมไม่ผมไม่ได้โฟกัสอะไรอ่ะ คือผมไม่ได้จะทำแก๊งด้วยซ้ำ
แต่ก่อนนี้
กาชา
จะได้ไม้แต่ละทีนะโอ้โหคิดแล้วคิดอีกอ่ะ
แค่นั้นเอง
ว่าจะเอามาหรือปากหลามอะ
เออคิดแล้วคิดอีกอ่ะ
แค่นั้นเองครับมันไม่มีอะไรเยอะเลย อย่าไปคิดเยอะครับว่าผมจะอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยถ้าผมจะกลับไปไม่ไม่ทำผมก็แค่เข้าไปบอกแล้วว่าผมยุบแก๊งก็จบแค่นั้นเอง ใช่ครับมัน ตอนผมตั้งตัวมันก็มันมันก็มันก็เป็นพวกมันที่มาอยู่กับผมผมก็เอาผมก็ตั้งแก๊งแล้วก็ให้มันอยู่ด้วยกันเพราะมันจะมันจะจะแตกกันนะก็สร้างไป ก็โอเคก็ไม่มีปัญหากันก็ให้มันคุมต่อผมก็บอกแล้วผมไม่คุมนะผมไม่เอานะแก๊งอะผมไม่เป็นหัวหน้านะผมแค่ตั้งให้มันอยู่เฉยๆอย่าไปคิดเองครับ ถามก่อนแล้วก็ ค่อยว่ากันเหตุผลถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากันถกกัน อืม
เมื่อวานเมื่อวานกูไปดักไอ้ได้เพื่อนจุดสิบอะได้มาแสนหนึ่งอะเงินแดง
ใช่เหรอ
เออกูไปดักอะ
เออจุดสิบคนรวยบอกเลย
เอาดี
เออแม่งมาแม่งเอามาขายอะกูแทงซะ
เออ ต้องแบบสสมมันปล้นได้ไงจุดสิบอะ
ๆเชี่ย
เออ
เราเราก็ดักไว้อ่ะแบบไม่ไม่ไม่ต้องขายอ่ะ
ร้อนปะ ร้อนปะร้อนเผาเลยปะ
ร้อนร้อนดิร้อนดิ
รออะไรอ่ะกว่าจะขายพูดอ่ะเออ
แสนหนึ่งเลยนะเว้ย
นี่เขาทำอะไรวะเนี่ย
ปูน
จบปูน
ดักอะดักจุดสิบไอ้รามสองคนเมื่อวานอะโหโคตรรวยอะ
ผมเป็นผมเป็นคนตามนะ ผมเป็นคนตามนะผมไม่ใช่หัวแก๊งนะครับและอีกอย่างมามาถามว่าผมก็บอกไปแล้วมึงจะยุบหรือมึงทำมึงก็ทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำไปเลยกูไม่ใช่หัวแก๊งมึงก็ทำไปดิ